คุณสมบัติของจิตวิญญาณ จิต คือธาตุรู้ที่ไม่มีวันตาย มีอวิชชา และกิเลสตัณหาฝังอยู่ เป็นชีวิตชีวิตหนึ่ง วิ่งวนเกิดในวัฏสงสารพบแล้วพบเล่า โดยเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า วิญญาณหรือใจ คือผู้รับรู้ รับรู้ด้วยเซลล์ประสาท ในอายตนะทั้งหก คือเซลล์ประสาททางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ส่งไปรับรู้ที่สมอง ซึ่งเป็นวิญญาณขันธ์ คือขันธ์ห้า ขันธ์สุดท้าย มีคุณสมบัติรับรู้ได้ทีละอย่าง ในอายตนะทั้งหก รับรู้สิ่งหนึ่งดับแล้ว ค่อยไปรับรู้อีกสิ่งหนึ่ง เช่น ตารับรู้รูปแล้ว ดับ ค่อยไปรับรู้เสียง เมื่อจิตเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ ออกไปรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ จึงเรียกรวมกันว่าจิตวิญญาณ หรือจิตใจ การรับรู้ของจิตวิญญาณ จึงมีการรับรู้ได้ทีละอย่างเท่านั้น เปรียบประดุจดังแสงไฟฉาย ฉายออกไปกระทบวัตถุใดย่อมรับรู้วัตถุนั้น เมื่อหันแสงไฟฉายไปกระทบอีกวัตถุหนึ่ง วัตถุแรกก็จะดับไปก่อน แล้วก็จะเห็นวัตถุอีกถัดมา ดังนั้น จะเห็นว่าจิตวิญญาณจะรับรู้ได้เพียงทีละอย่างเท่านั้น ดับจากวัตถุหนึ่งแล้วค่อยไปเห็นอีกวัตถุหนึ่ง คุณสมบัติแห่งการรับรู้ของจิตวิญญาณนี้ นำไปใช้ในการปฏิบัติธรรมของเรา ในขณะปฏิบัติธรรม เกิดการรับรู้ในสภาวะธรรมใดๆ เกิดขึ้นก็อย่าไปตามรู้ตามเห็น ตามคิดปรุงแต่งในสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่มีวันดับไป ถ้าอยากให้มันดับไปก็ให้นำจิตวิญญาณของเรา หันมารับรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ซึ่งเป็นความนิยมโดยทั่วไปอยู่แล้ว สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็จะดับไปทันที เช่นเดียวกับการส่องไฟฉายไปกระทบความโกรธ ความฟุ้งซ่าน เราก็จะเห็นแต่ความโกรธ และความฟุ้งซ่าน ถ้าหันแสงไฟฉายมาดูที่ลมหายใจเข้าหายใจออก เราก็จะรู้เฉพาะลมเข้าลมออกเท่านั้น ความโกรธและความฟุ้งซ่านก็จะดับไปทันที นี่ก็คือการแก้สภาวะธรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในการปฏิบัติธรรมของเรา ขณะที่เราดูลม หายใจเข้าหายใจออก การรับรู้ของจิตวิญญาณ คือนามธรรม ลมเข้าลมออกคือรูปธรรม เมื่อใช้สติปัญญาติดตามดูรูปธรรมและนามธรรมนี้ไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าลมหายใจ คือรูปธรรมนี้ จะค่อยๆจางลง และดับไป เมื่อรูปธรรมดับไป นามธรรมคือจิตวิญญาณ จะไม่มีการรับรู้สิ่งใดเลย จะรู้นิ่งๆอยู่ สงบอยู่เป็นสมาธิ ซึ่งเขาเรียกว่าสมาธิสัมพุชฌงค์ สติปัญญาของเราถ้าเข้มแข็งพอ มีบารมีมากพอ จะจ้องดูจิตวิญญาณที่สงบอยู่ เป็นสมาธิสัมพุชฌงค์อยู่ ไม่ขาด สาย จะเห็นจิตวิญญาณเปลี่ยนจากสมาธิความสงบมาเป็นปล่อยวาง เป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ของมันเอง โดยไม่ได้เจตนา จากสติปัญญาของเราได้ถึง ไคลแม็กซ์นี่แหละ ฟังให้ดีนะ สติปัญญาก็จะเกิดญาณทัศนะอย่างทราบขึ้นมาว่า ความว่างเปล่า ปล่อยวางที่เป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ของจิตวิญญาณนี้ ก็เป็นความว่างเปล่าที่เกิดจากการเจตนากระทำของสติปัญญาของเรา ส่วนความว่างเปล่าที่ไม่ได้เจตนากระทำ ที่เป็นความว่างเปล่าที่อยู่รอบนอกอุเบกขาสัมพุชฌงค์ ของจิตวิญญาณนั้น เป็นความว่างเปล่าแห่งธรรมชาติครอบโลกจักรวาล นี่มันคือความว่างเปล่าอะไร สติปัญญาถามตัวมันเองขึ้นมาลอยๆ สติปัญญาก็ผุดขึ้นมาว่านั่นแหละคือความว่างเปล่าแห่งนิพพานธาตุ พอรู้ได้ดังนั้นแล้ว หันมามองดูความว่างเปล่าแห่งจิตวิญญาณ ของอุเบกขาสัมพุชฌงค์ มันก็หายแวบไปทันที เหลือแต่ความว่างเปล่าที่เป็นธรรมชาติครอบโลกจักรวาลอยู่ นั่นแหละท่านเรียกว่าเข้าสู่นิพพานแล้ว ขออวยพร